สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEเรือใบกันอีกเช่นเคยนะครับสะเทือนถึงเมืองไทยฮาแลนด์เผยชื่อทีมที่อยากดวลที่สุดในพรีเมียร์ลีกเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยชื่อทีมที่อยากดวลที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ความเคลื่อนไหวงานเปิดตัวนักเตะใหม่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮันสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเออร์ลิงบราฮาแลนด์ยอดกองหน้าของทีมชาตินอร์เวย์ร่วมอยู่ด้วยฮาแลนด์ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2021 ยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน 51 ล้านปอนด์ โดยในงานฮาแลนด์ถูกถามว่าทีมไหนที่เขาอยากเจอมากที่สุดในลีกสูงสุดแดนผู้ดีก่อนที่ฮาแลนด์จะตอบว่าผมไม่อยากจะพูดคำนี้เลย แต่พวกเขาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเอาสาวกเรือใบสีฟ้าเฮรั่นกันเลยทีเดียว เพราะปีศาจแดงคือหนึ่งในทีมคู่อริของเรือใบสีฟ้านั่นเองสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในระหว่างเตรียมความพร้อมก่อนทำศึกแดงเดือดพบกับลิเวอร์พูลที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้เอาละครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง IHAVEเรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ